โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะผมอยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซานอีกเช่นเคยและวันนี้ผมจะพามาผ่านหอทดสอบประจำสัปดาห์กันนะครับซึ่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะ การเล่นจะไม่เหมือนกันนะครับในรอบนี้นะเขาจะ ให้เราเนี่ยเล่นโดยการที่ ใช้ลูกไฟให้ได้น้อยที่สุดเนาะถึงจะได้อันดับดี ผมจะมาสอนเทคนิคการทำให้ได้ศูนย์คะแนนนะครับหรือว่าศูนย์ลูกไฟเนี่ยนะ ง่ายมากๆเลยนะครับเผื่อที่จะเอาไปใช้ในสัปดาห์หน้าหรือว่าสัปดาห์อื่นๆนะครับที่ มันห้ามใช้ลูกไฟเยอะเนาะเดี๋ยวมันก็ต้องวนมาอีกนะครับสำหรับการที่ห้ามใช้ลูกไฟ ในส่วนของการทำได้ศูนย์คะแนนเนี่ยถ้าเราอันดับดีๆนะถ้าเราทำ เออก่อนคนอื่นเขาอะเราก็จะได้อันดับที่ดีนะครับอันดับหนึ่งได้สามร้อยเพชรแล้วก็ใบกาชาสองใบนะครับ ที่เหลือก็มันจะลดหย่อนลงมานะครับเพชรก็จะลดลงมาใบสุ่มก็จะลดลงมานะครับเรื่อยๆนะ เสียดายนะครับผมผมรู้ช้าไปหน่อยนะไม่งั้นผมก็ ทำไวกว่านี้เนาะ มันก็ได้ของเนี่ยที่ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็ ถือว่าอย่างน้อยเราทำก่อนเราก็ได้เพชรเยอะกว่านะครับเนี่ยได้สองร้อยเพชรกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามันอาจจะต่างกันแค่ยี่สิบห้าเพชรเนาะส่วนใบสุ่มเนี่ยก็ได้เท่ากันนะครับก็ อย่างน้อยก็เล่น ทดสอบตัวเองอะเออ ทีมที่ผมแนะนำในการเอาลงไปนะครับเป็นทีมอะไรก็ได้ครับผมที่เน้นการโจมตีปกตินะครับหรือว่าตีฟรีนะ ซึ่งผมก็ขี้เกียจจัดใหม่ผมก็เอาทีมผมลงไปเล่นตามเดิมเลยก็จะเน้นเป็นหอกงูเป็น damage หลักนะแล้วก็อ้วนไฟที่หมุนสองรอบก่อนเข้ามาเล่นนะครับ การเล่นนะครับก็ บางด่านเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานบางด่านก็ใช้เวลาไม่นานนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องตีปกติเท่านั้นนะครับห้ามใช้ลูกไฟเออมันก็เป็นเรื่องที่แบบพื้นฐานเลยเนาะใช้ลูกไฟน้อยที่สุดก็ไม่ใช้ลูกไฟก็คือการตีปกตินี่เองครับ <laughs> ผมก็คิดไม่ได้นะผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่าเอ้ยทำไมเขาทำได้ศูนย์ลูกไฟกัน อ๋อเขาก็ตีปกติกันนี่เองเห็นปะ เนี่ย หอกงูผมก็อย่างเงี้ย บางด่านก็ชุดเดียวหมดบางด่านก็ มีอันนิ่งเก่งๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเนี่ยให้ศูนย์คะแนนศูนย์คะแนน มันก็จะได้อันดับที่ดีนะครับ อ้าวแล้วอันดับผมขึ้นมาได้ไงเนี่ยผมอยู่อันดับสิบแปดเฉยเลย คือ มันน่าจะแบบศูนย์คะแนนแต่มันน่าจะไวกว่าคนอื่นเนาะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วแต่เนาะว่าคะแนนใครคะแนนมันนะครับเราก็พยายามเล่นให้ไวอะ ให้ไวที่สุดอะจบให้ไวที่สุดอะมันก็จะได้อันดับที่ดีเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่จำเป็นต้อง ทำอันดับให้ดีก็ได้นะเพราะว่ามันก็ของก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าใครแบบอยากมาทดสอบทีมตัวเองตีธรรมดา เราก็มาลองเล่นสูตรนี้ได้นะครับจะใช้แค่ศูนย์ลูกไฟเท่านั้นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ